วิธีแก้ปัญหาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอย่างถาวรนะคะหน่อยบอกเลยนะคะว่าแก้ในทุกๆด้านได้เลยนะคะถ้าวันนี้ คุณไปลองมาแล้วหลายๆวิธีการนะคะคือทำมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น ไปเรียนเทคนิคการพูดนะคะการสื่อสารอะไรก็ตามนะคะ ปรับตัวเองเพื่อเขาหรืออะไรก็ตามทำทุกอย่างแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักนะคะความลับข้อนี้วันนี้หน่อยอยากจะมาแชร์นะคะสัจธรรมเกี่ยวกับความรักนะคะให้คุณได้ไปลองปรับใช้กันดูก็คือคุณต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อนนะคะวันนี้นะคะมนุษย์ทุกคนไม่สามารถที่จะ เติมเต็มให้ใครหรือว่าทำให้ใครมีความสุขได้เลยนะคะถ้าเขาคนนั้นไม่เติมเต็มจากภายในตัวเองก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะวันนี้ถ้ามีคนมาบอกให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขานะคะโดยให้เหตุผลว่าถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนนะคะคุณจะเป็นคนที่แย่คุณจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเพราะคุณไม่ได้ทำให้กับความรักความสัมพันธ์เลยนะคะคุณไม่ได้ปรับตัวเองเพื่อใครเลยนะคะคุณเป็นตัวเองเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณลองนึกย้อนกลับไปดูนะว่าการที่เขาให้คุณเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้เขามีความสุขนะคะเขาไม่สามารถมีความสุขได้เองเลยถ้าคุณไม่เปลี่ยนเป็นคนนี้นะคะแต่คุณเองก็ไม่ได้มีความสุขที่ต้องเปลี่ยนเป็นคนที่เราไม่ได้เป็นนะคะคือเราพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกดีแต่เราเนี่ยรู้สึกแย่สุดท้ายเนี่ย แทนที่ความสัมพันธ์มันจะดีก็กลับเป็นว่ายิ่งแย่ขึ้นนะคะเราก็ห่อเหี่ยวนะคะเราก็แบบไม่มีความสุขนะคะคนที่เขาให้เราปรับเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็แย่นะคะคือโทษกันไปโทษกันมาสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะพยายามปรับขนาดไหนมันก็ไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเข้าใจนะคะสัจธรรมข้อนี้คือเราต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปให้คนอื่นเนี่ยนะคะ มีความสุขนะคะเวลาที่เรามีความสุขแล้วเนี่ยเราจะแผ่รังสีนะคะแผ่ ความสุขแบบนี้ไปให้คนอื่นได้แบบง่ายมากนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะคะแล้วเมื่อใดที่คุณเติมเต็มตัวเองได้เนี่ยนะคะคุณจะแบบเป็นความรักจริงๆนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นแบบถาวรนะคะวันนี้หน่อยมีคอร์สหนึ่งนะคะชื่อคอร์สจูน Your Higher Self นะคะเป็นการที่คุณเนี่ยได้จูนตัวเองได้เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยคือใครนะคะแล้วก็วิธีการทำให้คุณเนี่ยเป็นความรักเนาะนะคะหน่อยบอกเลยนะคะว่าการไม่รู้เนี่ยนะคะมันมีมูลค่าสูงมากนะคะถ้าเรายังไม่เข้าใจแล้วก็เราไปงมหาวิธีการว่าเอ๊ะมันทำแบบไหนใช่ไหมคะเราพยายามปรับแล้วนะคะลองมาทุกทางแล้วมันยังไม่เห็นผลนะคะหน่อยแนะนำคอร์สนี้เลยนะคะถ้าคุณเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการนะคะแบบถาวรเลยนะคะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะเป็นคอร์สใหม่ที่หน่อยตั้งใจทำขึ้นมากถ้าคุณได้แล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจตัวเองทุกแง่มุมแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณคุ้มมากนะคะขอให้คุณตั้งใจนะคะตั้งใจศึกษาเลยนะคะคุณจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจากหน้ามือไปหลังมือเลยนะคะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะที่ 1111 นะคะ ก็สนใจก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทักมาใน inbox นะคะ ขอราคาพิเศษราคานี้ได้เลยนะคะ ขอให้คุณนะคะมีความรักที่ดีนะคะ มีชีวิตรักในแบบที่คุณต้องการความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงกับคนในครอบครัวดีขึ้นตลอดไปนะคะ โค้ชนิดหน่อย Relationship Expert สวัสดีค่ะ